ครับผม รักเก่าข้างกองฟางดีกว่าครับ ครับผม ขอบคุณนะแม่ รักเก่าเมื่อครั้งก่อนเคยออดอ้อนที่ข้างกองฟาง สองเราเคียงข้างที่ใต้ใบบาง ของร่มกิ่งไผ่ เคยฟังฝากดวงใจ เคยหอมแก้มซ้ายและหอมแก้มขวา แล้วจากไปเป็นปี คงลืมพี่เสร็จแล้วสินะ ลืมคนบ้านป่าเคยดำกล้า เอาแรงกัน คงลงกลิ่นเงินล้านลืมแฟนทางบ้าน เคยอุ้มเคยหอม อย่างที่ยังไม่ลืม ยังดูดดื่ม สวาดแน่ชัด เคยหอบข้าวต้มมา ไปใส่บาตรเท โว ที่วัดหลวงพ่อโต ฟังเทศน์นะโม วันออกพรรษา รักเก่า ใหญ่ ไม่กลับ ใหญ่ไปลา ไม่กลับมา คอยลองคอยหา ไม่เห็นหน้า มา สักที คงพบใหม่แล้วสิ จึงลืมรักพี่ ที่ข้างกองฟาง รักเก่าใหญ่ ไม่กลับใหญ่ไปลา ไม่กลับมา คอยลงคอยท่าไม่เห็นหน้า มา สักที คงพบใหม่แล้วสิ จึงลืมรักพี่ที่ข้างกอง ขอบคุณครับ มือสั่นเลย แมวน่ารักมากเลย ครับ ขอบคุณครับแม่ ให้หนูกระโดดลงไปเลยเอาละ ขอบคุณครับ อุ้มหน้าด้วยขอบคุณครับ อุทิศหัวใจ โอ้โหไม่ค่อยได้เป็นคนขอเพลงนี้เลยด้วย อุทิศหัวใจของแม่พึ่งพุ่มพวง อยากมีหัวใจสักร้อยดวงใจ ไว้เป็นอะไร ซ่อมใจเก่าที่มี ยามที่ใจเจ็บยามตอนนี้ จะใช้อะไรที่มีเปลี่ยนสักทีหัวใจดวงเก่า ขอบคุณครับ แม่เปิดกล้องเลยนะจ๊ะ